ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับ ซึ่งเราก็จะหาเรื่องน่ากลัวมาดูกันนั่นแหละ แต่วันศุกร์นะครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นการดุ้งมากกว่านะครับซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า channel ไหนที่ทำให้ผมดุ้งบ่อยที่สุด <laughs> วันนี้ก็อยู่กับ True Horror Story นะครับกับเรื่อง Scratched Scratched มีรอยขีดข่วนอ่าฮะจะเป็นยังไงนะครับทำไมถึงชื่อเรื่องว่ามีรอยขีดข่วนเนี่ยไปอ๋อ
Alamak.
ผมรู้ละ
Eh, ni pun maintenance.
อ๋อเอาขึ้นลิฟต์ไม่ได้
Ah.
มีรอยขีดข่วนนี่น่าจะน่าจะพูดถึงพัสดุเนี่ยครับแล้วคนนี้น่าจะเป็นคนส่งของไม่ก็ไรเดอร์ คนส่งของเดี๋ยวนี้เรียกเรียกไรเดอร์หรือเปล่า มันเรียกรวมกันหรือเปล่าเนี่ย น่าจะบุบสลายนะครับ แล้วน่าจะโดนเคลมโอ้ยซาวตะกี้
Terkejut aku.
โอเคน่าจะของจริงนะ
Mana ni ni?
หน่วยนี้ <laughs> น่าจะห้องใช่ปะเขาเรียก unit เออ unit unit sub มันก็เลยแปลว่าหน่วยอ่าฮะอ้าวลิฟต์พัง เดินขึ้นบันได นอกเรื่องแป๊บ <laughs> ผมเคยมีเพื่อนเป็นไรเดอร์อยู่นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกับมันอยู่นะ มันก็เคยบ่นนะว่า ลูกค้าชอบให้ไปส่งของนะครับบนชั้นสูงๆอะไรแบบนี้ ซึ่งบางครั้งมันก็บอกมันก็ไม่สะดวกอะแต่แต่ก็ต้องไปอ่าในกรณีที่มีลิฟต์ก็สบายไปนะครับ แต่ถ้าขึ้นบันไดเนี่ย น่าจะเหนื่อยหน่อย ใครใครเป็นไรเดอร์บ้าง คอมเมนต์คอมเมนต์ชั้นสามอ่าฮะกี่ชั้นวะเนี่ย โอเคอ้าว
Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
เออโอ้
Eh, sorry kak, sorry kak, sorry kak.
ย
Sorry ganggu kak. Apa je.
<laughs> ขอโทษกำลังจะหลอนเลย ผมขำซับเฮ้ออะไรวะทำไมตอนแรกผมผมอ่านว่าวะมันจะมีป้าคนไหนมายืนร้องเพลงริมระเบียงตอนดึกๆแบบนี้เปล่าเนี่ยอัสเออนึกว่าป้ามึงจะสุนทีมากเกินไปละ
Eight, two, five.
อือฮะ
Okay,
ไป
seven.
โอ้เสียงป้ามึงจะดังไปไหน
Assalamualaikum.
อืม
Parcel delivery.
โอเค อ่าอ่ะอีป้าข้างล่างดี กว่า
Ah, Kak, ada parcel delivery kak eh? Untuk Kak ini siapa? Kis apa ni? Kistina. Ah, untuk Kak Kistina eh, parcel delivery.
อืม ส่ง
Kak Kistina eh ni.
เออไม่รู้ว่า
Ah, delivery kak?
เจ๊แกนั่งยิ้มอย่างเดียวเลยอีป้านั่งยิ้มอย่าง
Kak?
เดียวเลย
Parcel delivery ni kak? Aduh. Kak. Eh, ah, kak, maaf kak eh.
อ้าวอ๋อโอเค
Ni ada parcel delivery kejap.
Okey.
Nak kena sign. Ah,
พระเอกชื่อเอา ดีทุกคลิปเลยนะเนี่ย
kak sign sini eh. Hmm. Eh, mah, sorry kak.
อ่ะฮะ อ้าว
Oh, okey.
Ah.
Okey.
Sekejap eh. Terima kasih.
Okey.
ไม่ได้ถ่ายลงไม่ได้ถ่ายรูปอะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
Ai. Eh, saya kak.
รอยขีดข่วนเหรอคุณอ่ะฮะ
Nampak. Ah.
เห็นอะไรเออแป๊บนึงไม่ได้อ่านตะกี้มองกล้องเธอฮะ
Ah, suka kat saya.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 มัวแต่เช็คกล้องตะกี้คุณเห็นไหมเออฮะ
Nampak. Ah.
Dia suka kat kau.
เออ
Suka kat saya.
ชอบฉันเหรอ
Suka aku eh.
ใครก่อน รู้แหละว่าเป็นอีป้าแต่คืออะไร
Eh. Alamak, C O D lah, siul.
เออลืมเก็บตังค์อ๋อ
Ah.
เอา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 มันมีคนส่งพัสดุลืมเก็บตังค์ด้วยเหรอ วะเนี่ย
Tadi tutup pintu kan?
ตะกี้ปิดประตูไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Assalamualaikum.
เจลืมลืม
Kak, maaf kak eh. C O D lah kak.
ลืมเก็บ ตังค์
Lupa nak minta duit yang ni.
ลืมปลาย ทาง
Assalamualaikum kak. Kak. Eh.
โทรศัพท์ดิโทรไปสิจะ
Tu
จะมุดมุดดูอะไร
duit C O D eh?
เอาเงินอ๋ออ่าเขาเขาเตรียมไว้แล้วเขาเตรียมไว้แล้วแต่ลืมลืมทั้งคู่เอาไม่เอาอ่ะอ่า
Okay.
หัวหน้า เออ
Ah, bos.
Adam, lu jangan lupa ah, ada satu puzzle C O D tau.
Tahu, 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 bos.
Jangan lupa ah.
Ah, klik ni, nak klik ni.
Macam the time ah, you tak collect, orang bayar susah tau.
Okey, okey, okey. Kau tahu, kau tahu.
Ni kalau lupa ah, potong gaji you ah.
อืม
Ya, ya, ya.
Ah, okey okey. Esok jumpa you ah.
Okey, okey, bye.
โอเคนอกเรื่องแป๊บบ้านเขาคนส่งพัสดุได้เงินเดือนเหรอบ้านเราคนส่งพัสดุก็ได้ค่าแรงนะเป็นเงินเดือนแต่ถ้าว่าถ้าเวลาส่งพัสดุแล้วไม่ได้เก็บตังค์พนักงานจะโดนนะแต่อันนี้ทางบริษัทโดนเหรอพนักงานไม่โดนแต่ทางบริษัททางหัวหน้าโดนเออเว้ยอ่าอันนี้อันนี้ผมไม่รู้แต่บ้านเราเนี่ยถ้าไอ้นี่นะครับลืมเก็บตังค์ฮ่าฮ่าไอ้นี่ทำงานฟรีแล้ววันหนึ่งชัวร์
Hai.
โทรไปหาเขาดิ
Problem lah.
ปวดหัวจังเลยอัส เสียงอีป้าแม่งร้องเพลง
Assalamualaikum kak. Maaf kak. Ni collect duit lah kak, C O D. Tadi lupa kak. Assalamualaikum.
เอาละมันต้องมาแล้วจังหวะนี้ กัดแข้วยุ่มดัก
Tak lock lah.
อ่ะอย่าบอกว่าพี่อาจจะเข้าไปนะลูกพี่ เคาะอยู่ด้านนอกก็พอแล้วมั้งเข้าไปนี่บุกรุกแล้ว โดนถ่ายคลิปลงเฟซประจานแล้วเนี่ยอ๋ออ๋ออันนี้ขโมยเลยนะเฮ้ย ไม่เอาดีกว่า
Tak mau.
เออเอาผมเดาไดอะล็อกถูกใช่ไหม เคาะแล้วดังๆไปเลย จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ นั่นไงกูว่าแล้วมาเมาขยับเลย
Aku dapat lagi.
เอออีป้าก็ยังคนละคนกันหรือเปล่าวะ staircase อีหยังเดสกาวะ ตามสไตล์ channel นี้นี่ครับมันต้อง มันน่าจะมีอีกสักสองสามรอบ เหมือนเสียงลากเก้าอี้แฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรอยขีดข่วนวะเกี่ยวอะไรกับ Scratched มาไหม ไอ้ยะ ไอ้ยะเอ้า
Ah. Ah, duit. Oh.
เอ้ย ลืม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 
Ah, ya ya. Ah, saya pun lupa tadi, memang silap saya kak. Eh, terima kasih, terima kasih banyak-banyak. Aduh. Ah, ah okey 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 okey. Okey, tak ada apa-apa.
ไม่ถามให้รู้เรื่องไปเลย ว่าเป็นผมผมถามแล้วนะ
Terima kasih kak.
อ้าย อีอ้าย อย่าบอกกลับไปหา เอาโดเอาโดนอะไรอีก แล้วเสียงมันไล่หลัง อ๋อนี่ไงรอยข่วน อ๋อ โอเคนะครับที่เหลือก็น่าจะเป็น
بسم الله الرحمن الرحيم.
บทสวดที่ลากยาวๆ
قل.
ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ บทสวดไม่ว่าจะภาษาอะไรหรือศาสนาอะไรทำไมมันต้องดูน่าขนลุกขนาดนี้ด้วยวะ ฟังแล้วมันน่าขนลุกอะจะไทยก็ช่างนะครับ จะภาษานี้ก็ด้วยแล้วก็ โอเค ตอนแรกไอ้รอยขีดข่วน ผมก็นึกว่าพัสดุมันบุบสลาย มันโดนมีรอยอะไรแบบนี้ แล้วเขาจะคืนของ แล้วก็ ไม่ยอมคืนแล้วไปเจอผีอะไรแบบนี้ แต่ ไม่ใช่ว่ะสสรุปมันก็โดนข่วนไรเดอร์โดนข่วน แล้วก็ ตอนจบแบบปลายเปิด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่น่าจะหนีออกมาได้นะ โอเค ใครเป็นไรเดอร์บ้างเนี่ยนอกจากไรเดอร์ก็จะเป็นพวกคนส่งของกับพวกแท็กซี่ใช่ปะที่เจอผีบ่อยๆ ถ้าฟังรายการพี่แจ๊สพี่แจ๊ส The Goose <laughs> The Goose Radio เนี่ย คนพวกนี้จะเจอบ่อยมาก ก็สมควรกี่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ ก็ อาจจะดูบ่อยจนรู้ pattern นะครับ ว่าจะมาตอนไหน แต่อีตอนแรกเนี่ย เล่นที่เผลอเดาไม่ได้อยู่ดีเนี่ยโผล่มาแบบไม่ใช่ผีด้วยนะคน แต่ดุ้งเฉย